ชาดก500ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ กุสนาฬิชาดก ชาดกว่าด้วยประโยชน์ของการคบมิตร ณ บ้านมหาเศรษฐีนามอนาถบิณฑิกะ ได้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น เมื่ออนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้คบหากับมิตรผู้ที่ฐานะต่ำต้อยกว่า และได้แต่งตั้งให้บุรุษผู้นั้นเป็นผู้ดูแลสมบัติทั้งหมดของตน เหล่าบรรดาญาติพวกพ้องของท่านอนาถบิณฑิกะต่างแสดงความไม่พอใจ และขอให้ท่านเศรษฐีเลิกคบกับมิตรผู้นั้น ท่านเศรษฐีเชื่อฉันเถอะ อย่าคบหากับบุคคลท่านนี้เลย พวกเราไม่เข้าใจว่าท่านคบกับบุคคลที่ต่ำต้อยกว่าได้เช่นไร ท่านเศรษฐีดูเอาเถอะ คนผู้นี้ไม่ทัดเทียมกับท่านเลย ทั้งชาติ โคตร ทรัพย์ และธัญชาติ ธรรมดาความสนิทสนมกันฉันมิตรกับคนที่ต่ำกว่าก็ดี คนที่เสมอกันก็ดี คนที่สูงกว่าก็ดี ควรกระทำทั้งนั้น พวกท่านหยุดพูดเถิด เราได้ตัดสินใจแล้ว ในครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร เมื่อพึงทราบเรื่องที่เกิดขึ้น พระองค์จึงกล่าวกับเหล่าญาติเศรษฐีว่า ดูก่อนคฤหบดี ธรรมดามิตรเสมอด้วยตนก็ดี ต่ำกว่าตนก็ดี ยิ่งกว่าตนก็ดี ควรคบไว้ เหตุว่ามิตรเหล่านั้นแม้นทั้งหมด ย่อมช่วยแบ่งเบาภาระที่มาถึงตนได้ทั้งนั้น บัดนี้ท่านอาศัยมิตรผู้ชี้ขาดการงานของตน จึงเป็นเจ้าของขุมทรัพย์ได้สืบไป อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้กราบทูลอาราธนาองค์พระศาสดา จึงทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี ในอุทยานของพระราชา มีต้นรุจมงคล อาศัยมงคลศิลา มีลำต้นตั้งตรง แผ่กิ่งก้านสาขาสวยงาม ได้รับการยกย่องจากราชสำนัก เรียกกันว่า ต้นสมุขกะ หรือต้นไม้พูดได้ เพราะมีเทวดาสิงอยู่ เทวราชผู้มีศักดิ์ใหญ่ตนหนึ่งบังเกิดที่ต้นไม้นั้น บริเวณข้างๆต้นไม้มงคล มีกอหญ้าที่มีรุกขเทวดาอาศัยอยู่ด้วย รุจาเทวดา เทวราชผู้มีศักดิ์ที่อาศัยอยู่ในต้นไม้มงคล และกุสนาลิเทวดา รุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ในกอหญ้า คบหาเป็นมิตรสหาย โดยมิได้คำนึงถึงศักดิ์ที่ต่างกันแม้แต่น้อย วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะท่าน อืม ใช่ อากาศดีอย่างนี้ น่าจะมีแต่เกิดเรื่องดีๆขึ้นนะท่านว่าไหม ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า แต่ก็อยากให้เป็นดังที่ท่านว่า ครั้งนั้นพระราชาเสด็จประทับอยู่ในปราสาทเสาเดียว เสาของปราสาทนั้นสั่นไหว พวกราชบุรุษพากันกราบทูลความสั่นไหวของเสานั้นแด่พระราชา โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมปราสาทของเรามันถึงได้สั่นไหวเช่นนี้ ขอเดชะ เป็นเพราะเสาปราสาทนั้นผุกร่อนสั่นไหว จึงทำให้ปราสาทไหวตามพะยะค่ะ โอ้ พวกเจ้า มัวทำอะไรกันอยู่ รู้ว่าเสาผุ ก็หาเสาใหม่มาเปลี่ยนสิ ไม่ไหวเลย ปล่อยให้ปราสาทไหวอยู่ได้ พะยะค่ะ เมื่อรู้ว่าปราสาทสั่นไหวเหตุเพราะเสาผุกร่อน พระราชาจึงรับสั่งให้ทหารรีบหาเสาใหม่มาเปลี่ยนเร็ววัน เหล่าทหารต่างก็เร่งหาต้นไม้ต้นใหม่มาใช้แทนเสาต้นเก่ากันจ้าละหวั่น ในที่สุดก็พบต้นไม้ที่เหมาะสม เฮ้ยพวกเราช่วยกันเร่งมือหาหน่อยโว้ย เอาต้นไม้ต้นไหนดีเนี่ย เฮ้ย เออ นั่นไง นั่นไง เอาต้นไม้ต้นนั่นสิ ต้นใหญ่เชียว น่าจะแข็งแรงดีนะพี่นะ เออ ดีดีดี แต่เอ๊ะ ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้มงคล ต้นสมุภกะ ต้องเรียนพระราชาก่อน จะตัดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ดีนะสิ พรุ่งนี้เราค่อยมากันใหม่แล้วกันนะ พบแล้วพะยะค่ะ ต้นไม้ที่เหมาะสมสำหรับทำเสาปราสาท ว่ายังไงนะ พวกเจ้าเห็นแล้วหรือ พะยะค่ะ พวกข้าพระองค์พากันเข้าสู่พระอุทยาน ในพระอุทยานนั้นเล่า เว้นต้นมงคลพฤกษ์แล้ว ก็ไม่เห็นต้นอื่นๆ เนื่องจากเป็นมงคลพฤกษ์ พวกข้าพระองค์จึงไม่กล้าตัดต้นไม้นั้น พระเจ้าค่ะ พวกเจ้าจงพากันไปตัดเถิด จะได้ทำปราสาทให้มั่นคง เราจะตั้งต้นอื่นเป็นมงคลพฤกษ์แทน พะยะค่ะ หลังจากรับสั่งจากพระราชาแล้ว พวกช่างไม้และทหารจึงพากันถือเครื่องพลีกรรมไปสู่อุทยาน วันนี้พวกเรามากระทำพลีกรรมแก่ต้นไม้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาตัด ดีเลย วันนี้เดินไปเดินมาล้าไปหมดแล้วเนี่ย ไปไปไป กลับกันก่อนดีกว่าพวกเรา พรุ่งนี้ค่อยทำงานกันก่อนนะ เมื่อรุจจาเทวดารู้ว่าต้นไม้มงคลที่อาศัยอยู่จะถูกตัดพรุ่งนี้ ก็เศร้าโศกเสียใจ เฮ้ย พวกทหารจะมาตัดต้นไม้แล้ว ทีนี้เราจะเอาต้นไม้ที่ไหนสถิตล่ะ ทีนี้ เมื่อรุกขเทวดาที่รู้จักมักคุ้นของเทวดานั้น พากันไต่ถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ครั้นได้ฟังแล้วก็ไม่สามารถที่ช่วยอะไรได้ เรามองไม่เห็นหนทางที่จะช่วยท่านได้จริงๆ นั่นน่ะสิ ในอุทยานเนี่ยก็มีไม้ใหญ่แค่ต้นนี้ต้นเดียว กุสนาลิเทวดาเมื่อรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ก็เข้ามาปลอบใจ และคิดหาวิธีแก้ไข ช่างเถอะ อย่ามัวเสียใจเลย เราจะไม่ให้คนตัดต้นไม้นั้น พรุ่งนี้เวลาพวกช่างมา พวกท่านคอยดูเถอะ เราจะจัดการแก้ไขปัญหานี้เอง รุ่งเช้าทหารและช่างถือเครื่องมือและพากันเดินเข้ามาในอุทยาน เตรียมตัวที่จะตัดต้นไม้มงคล เฮ้ย เช้านี้อากาศดีจริงๆ ทำงานกันเถอะพวกเรา รีบตัดไป จะได้รีบไปซ่อมเสาที่ปราสาท เช้าๆอย่างนี้แรงกำลังดีเลยนะพี่ อ้าว ลุยเลยพวกเรา ทำยังไงดีล่ะท่าน พวกทหารเข้ามาตัดไม้กันแล้ว ท่านอย่าวิตกกังวลไปเลย เดี๋ยวเราจัดการเอง เมื่อทหารกับนายช่างเดินเข้ามาใกล้ต้นไม้ กุสนาลิเทวดาจึงแปลงกายเป็นกิ้งก่า วิ่งนำหน้าพวกช่างไม้เข้าไปสู่โคนของมงคลพฤกษ์ กุสนาลิเทวดา รุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ในกอหญ้า เมื่อแปลงร่างเป็นกิ้งก่าแล้วก็วิ่งเข้าไปสู่โคนของมงคลพฤกษ์ การกระทำประหนึ่งต้นไม้นั้นเป็นโพรง ฮะ ต้นไม้นี่เป็นโพรงหรือเนี่ย ทำไมเมื่อวานเจ้าไม่ตรวจให้ดูดีๆ เสียเวลาไหมเนี่ย แย่เลย เอาต้นไม้นี้ไปทำเสาปราสาท ต้องล่มแน่ๆเลย งานนี้โดนด่าอีกแล้วเรา เจ้านี่ทำงานไม่ได้เรื่อง ไปเลย ไปรีบไปหาต้นไม้ที่อื่นเลย ในอุทยานไม่มี เจ้าก็ต้องออกไปหาในป่านู่นไปเลย เหนื่อยอีกแล้วเรา แผนที่กุสนาลิวางไว้ประสบผลสำเร็จ ทหารและช่างไม้เลิกล้มความคิดที่จะตัดต้นไม้มงคล เหล่ารุกขเทวดาต่างก็แสดงความยินดีกับรุจาเทวดา จึงได้จัดการประชุมกลุ่มรุกขเทวดาขึ้น เพื่อแสดงความดีใจกับรุจาเทวดา ที่ไม่ต้องเสียต้นไม้มงคลแหล่งอาศัย เราได้วิมานของเรากลับคืนมาแล้ว ดูก่อนเทพเจ้าผู้เจริญทั้งหลาย ชาวเราถึงจะเป็นเทวดามเหสักไม่รู้อุบายนี้ เพราะปัญญาทึบ ส่วนเทวดากุสนาลิ ได้กระทำให้เราเป็นเจ้าของวิมานได้ เพราะญาณสมบัติของตน ข้าพเจ้าเป็นเทวดาเกิดที่ไม้รุจา และเทวดาเกิดที่กอหญ้าคามีศักดิ์น้อย ข้าพเจ้าแม้จะมีศักดามาก ก็ไม่อาจบำบัดทุกข์ที่เกิดแก่ตนได้ เพราะเป็นคนเขลาไม่ฉลาดในอุบาย แต่ได้อาศัยเทวดาผู้นี้ แม้จะมีศักดาน้อย ก็เป็นบัณฑิตจึงพ้นจากทุกข์ได้ ฉะนั้นแม้คนอื่นๆ ประสงค์จะพ้นทุกข์ ก็ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงความเสมอกัน และความวิเศษกว่ากัน พึงคบมิตรทั้งต่ำทั้งประณีต รุจาเทวดา แสดงธรรมแก่หมู่เทวดาด้วยคาถานี้ ดำรงอยู่ชั่วอายุขัย แล้วไปตามยถากรรม พร้อมกุสนาลิเทวดา รุจาเทวดาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนกุสนาลิเทวดาเสวยพระชาติเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก500 ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ